ครับวันนี้ท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมมาเข้าหมายครับกับเหยื่อปูเผา นี่นะครับ นี่กับเหล็กนะครับ วันนี้ก็จะไปกับพานเป้เหมือนเดิม เจอกันคืนนี้มาลุ้นด้วยกันนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วย มาดูจุดนี้นะครับมีร่องรอยการกิน การทำงาน <laughs> ตรงนี้นับแต้มได้เลยไหมครับท่านผู้ชมแบบเนี้ย ดูดิเมื่อคืนเลย เนี่ย นับแต้มเลยเนาะท่านผู้ชมตรงนี้1แต้มเนี่ย ครับท่านผู้ชมนี่นะครับนับแต้มได้เลยไหมตรงนี้ นี่ครับใส่ประมาณนี้ครับกับเหยื่อขี้ใต้ครับตรงนี้ เดี๋ยวอะไรปิดไว้ก่อน ประมาณนี้แหละ ครับผมมาดูหลังแรก หลังแรกเป็นไงตรงนี้จุดนี้ผมจะยกไปเลยนะครับ เพราะว่ามันไกลจากจุดนู้น ผมจะยกไปเลย จุดนี้ ยามรอบเดียวพอ ยังไงครับจุดนี้ เงียบไหม ไปตรงไหนอ่ะ ใส่ตรงไหน แผ่วอยู่ตรงนั้นใช่ไหม นี่รูหนูอยู่ตรงนี้ รูหนูอยู่ตรงนี้นะ
ไม่เจอกลับอ่ะ
รูเก่าหรือรูใหม่ไม่รู้
เห็นกลับยัง
กลับยังไม่เจอ กลับอยู่ตรงไหน
กลับหายมีตัวเลย
ไม่รู้ว่าดักตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้เนี่ยมีแค่ ตรงนี้เปล่าเพื่อนพ่อไม่เห็นไหม
ยังไงท่านผู้ชม หากลับไม่เจอแล้ว
นี่ตรงนี้
ผมก็ว่าตรงนี้นะ ไม่เจอ กลับ
เจอไหม
เดี๋ยวข้างในนั้นหรือเปล่า ดักข้างในนี้หรือเปล่า
เห็นยัง
ท่านผู้ชมครับกล้องสั่น เจอแล้วเจอแล้ว ลั่นไหมไม่ลั่นนะ
ไม่เจอเลยเพราะมีคนขโมยหรอ
ไม่ลั่นไม่ลั่นท่านผู้ชม เขาเก็บกลับก่อนแป๊บนึงครับท่านผู้ชม อันแรกไม่ถูกนะครับไปพาไปดูหลังที่สองใกล้ๆกันนี่แหละในแพ้ว นี่นะครับแพ้ว ดักไว้ตรงนี้ เฮ้ยท่านผู้ชม กลับหาย เนี่ยผมดักไว้ตรงอู้ นี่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 เข้าคอแล้วครับท่านผู้ชม อุ้ย หวานเจี๊ยบแต้มแรกมาแล้วครับ กับหลังที่สอง อุ้ยเข้าคอเลยครับอู้ใหญ่ด้วยท่านผู้ชม พุกใหญ่ครับ อุ้ย จุดนี้ครับใส่ไว้สองหลัง พุกใหญ่เลยครับท่านผู้ชม อุ้ยเข้าคอเลย อู้ว่าแล้วจุดนี้ หนูตัวผู้ด้วย ตัวใหญ่แล้วครับท่านผู้ชม หมาในแต้มนี้ ครึ่งโลมั้งนี่ดูมือผม แต้มแรกมาแล้วแต้มแรกแหกมาน ขอเก็บกันนะครับ ดูหลังต่อไปเลย โอ้ท่านผู้ชม สองหลังแรก สองหลังแรกก็เอาเลยครับ อู้ปลาไหลนี่ท่านผู้ชมดูดิ ลูกปลาไหลนี่ มาไงวะ นี่
มันก็ออกจากในนี่แหละ
โอ้
เนี่ย จับโยนลงน้ำเลย
ลูกปลาไหล ฮะ
จับลงน้ำ
จับลงล็อกมันลงเอง ขึ้นมาได้ก็ลงเองได้ดิ มาดูจุดนี้ครับท่านผู้ชม จุดนี้น่าจะใส่ไว้หนึ่งจุดหรือเปล่าพี่เป้ใส่ไว้หนึ่งจุดไว้ตรงนี้ นั่นนะ นี่ครับจุดนี้ครับท่านผู้ชม มีตัวไหม ไม่ลั่นครับท่านผู้ชมไม่ลั่น นี่นะไม่ลั่น ขุยก็ยังสวยนะทำไมไม่ลั่น เอาเก็บก่อน ครับมาดูจุดนี้ จุดนี้ยังไง ไหนแพ้ว อ๋อนี่เจอแล้วแพ้ว โอ้นี่เหยื่อปูนะครับไม่ลั่น มาดูจุดนี้ต่อ น่าจะได้ตัวเดียวหรือมั้ง เนาะ โอ้ยไม่ลั่นครับท่านผู้ชม รอยก็ยังสวยนะไม่ลั่นไม่ออก
อันนี้น่ารู้เลย มีตัวไหม
ตรงนู้นได้ใส่ไหม ครับมาสรุปผลงานรอบแรก นี่ครับ แต้มเดียวนี่แหละก็อย่างน้อยก็ไม่แห้วเนาะ แต่ก็ใหญ่อยู่ เดี๋ยวรอบเก็บรอบสุดท้ายในรอบเช้า แล้วก็เก็บกลับมาแล้วบางส่วน นี่เนี่ยบางส่วน6อัน อีกบางส่วนเอาไว้ดูตอนเช้านะครับ เจอกันตอนเช้า